ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่การโปรดสัตว์
แด่การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
คู่รักคู่ครอง
คู่รักคู่ครอง
สามีภรรยา
สามีภรรยา
พ่อแม่บุปการี
พ่อแม่บุปการี
พี่น้องวงวาน
พี่น้องวงวาน
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
กรรมที่เคยหว่านเสน่ห์
กรรมที่เคยหว่านเสน่ห์
หรือใช้วาจา
หรือใช้วาจา
ใช้สิ่งต่างๆ
ใช้สิ่งต่างๆปฏิโอปฏิโลม
ปฏิโอปฏิโลม หลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
หลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
ในคารมตน
ในคารมตน
อย่างมัวเมาทั้งหลาย
อย่างมัวเมาทั้งหลาย
หรือเคยทำคุณไสยมนต์ดำ
หรือเคยทำคุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
การใช้เสน่ห์ยาแฝด
การใช้เสน่ห์ยาแฝง
ในการสะกดให้ผู้อื่น
ในการสะกดให้ผู้อื่น
มาหลงรักตน
มาหลงรักตน
เพื่อผลประโยชน์โดยมิชอบ
เพื่อผลประโยชน์โดยมิชอบ
กรรมที่เคยคาดหวังตั้งเอา
กรรมที่เคยคาดหวังตั้งเอา
เคยบีบคั้นกดดัน
เคยบีบคั้นกดดัน
เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมาย
เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมาย
ในการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ในการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
เคยด่าทอบริพาท
เคยด่าทอบริพาท
ประมาทปรามาส
ประมาทปรามาส
เยาะเย้ยถากถาง
เยาะเย้ยถากถาง
กระแนะกระแหน
กระแนะกระแหน
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
การดูถูกเหยียดหยาม
การดูถูกเหยียดหยาม
เคยกดขี่ข่มเหง
เคยกดขี่ข่มเหง
เคยทรมาน
เคยทรมาน
กักขังจองจำ
กักขังจองจำ
ผูกมัดพันธนาการ
ผูกมัดพันธนาการ
ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ในรูปแบบใด
หรือทำร้ายทำลาย เคยทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง เคยเข่นฆ่าประหัตประหาร เคยสาปแช่ง อาฆาตพยาบาท จองเวรจองกรรมกันมา ต่อคนในครอบครัววงตระกูล หรือผู้อื่นทั้งหลาย นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน กรรมที่เคยปฏิบัติต่อผู้อื่น
กรรมที่เคยปฏิบัติต่อผู้อื่น
หรือคนในครอบครัววงตระกูล
หรือคนในครอบครัววงตระกูล
ด้วยทิฏฐิ
ด้วยทิฏฐิ
ด้วยคติอคติทั้งหลาย
ด้วยคติอคติทั้งหลาย
ด้วยความอหังการ
ด้วยความอหังการ
การเลือกปฏิบัติ
การเลือกปฏิบัติ
เลือกที่รักมักที่ชัง
เลือกที่รักมักที่ชัง
การเปรียบเทียบเทียบเคียง
การเปรียบเทียบเทียบเคียง
การเพิกเฉยเมินเฉย
การเพิกเฉยเมินเฉย
การใส่ร้ายป้ายสี
การใส่ร้ายป้ายสี
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
ตีสองหน้า
ตีสองหน้า
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ในการเอาชนะค้าคานกัน
ในการเอาชนะค้าคานกัน
จนเกิดเป็นปมด้อยปมเด่น
จนเกิดเป็นปมด้อยปมเด่น
ความขัดแย้ง
ความขัดแย้ง
การคัดง้างกัน
การคัดง้างกัน
ทับถมซ้ำเติมกัน
ทับถมซ้ำเติมกัน
จนกลายเป็นความกินแหนงแคลงใจ
จนกลายเป็นความกินแหนงแคลงใจ
ไม่ลงรอยกัน
ไม่ลงรอยกัน
กรรมที่เคยดื้อดึงดื้อรั้น
กรรมที่เคยดื้อดึงดื้อรั้น
ต่อพ่อแม่บุปการี
ต่อพ่อแม่บุปการี
กรรมที่เคยส่งเสริมสนับสนุน
กรรมที่เคยส่งเสริมสนับสนุน
ในความหลงมัวเมา
ในความหลงมัวเมา
ในความหลงยึดติด
ในความหลงยึดติด
ความคาดหวังตั้งเอา
ความคาดหวังตั้งเอา
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรม
สรรพธาตุสรรพธรรม
ต่อคนในครอบครัวทั้งหลาย
ต่อคนในครอบครัวทั้งหลาย
ความเย่อหยิ่ง
ความเย่อหยิ่ง
ในเกียรติยศชื่อเสียง
ในเกียรติยศชื่อเสียง
ในความสูงส่ง
ในความสูงส่ง
ของวงตระกูล
ของวงตระกูล
ในความหลงลำพองตนทั้งหลาย
ในความหลงลำพองตนทั้งหลาย
หรือหรือการส่งเสริม
หรือการส่งเสริม
ในความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ในความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ความหลงระเริง
ความหลงระเริง
หลงลำพอง
หลงลำพอง
ต่อคุณค่า
ต่อคุณค่า
ต่อค่านิยม
ต่อค่านิยม
อุดมการณ์
อุดมการณ์
ปณิธาน
ปณิธาน
หรือปฏิปทาทั้งหลาย
หรือปฏิปทาทั้งหลาย
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
ความอหังการ
ความอหังการ
ความลำพอง
ความลำพอง
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
กรรมที่เคยปิดกั้นปิดบัง
กรรมที่เคยปิดกั้นปิดบัง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ปิดบังความคลี่คลายสว่างไสว
ปิดบังความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
การบวชการสละ
การบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่เคยกระทำต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ที่เคยกระทำต่อคน ในครอบครัววงศ์ตระกูล
ไม่ว่าจะเป็นการขู่บังคับ
ไม่ว่าจะเป็นการขู่บังคับ
การเอาชนะ
การเอาชนะ
ด้วยทิฏฐิทัศนะทั้งหลาย
ทิฏฐิทัศนะทั้งหลาย
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ด้วยความรักความผูกพัน
ด้วยความรักความผูกพัน
ความปรารถนาดี
ความปรารถนาดี
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความกังวล
ความกังวล
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหึงหวงห่วงหวง
ความหึงหวงห่วงหวง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
การเพิกเฉยเมินเฉย
การเพิกเฉยเมินเฉย
การพร่ำสอน
การพร่ำสอน
ยัดเยียดสั่งสอน
ยัดเยียดสั่งสอน
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ความนึกคิดปรุงแต่งแห่งตนทั้งหลาย
ความนึกคิดปรุงแต่งแห่งตนทั้งหลาย
ความหลงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ความหลงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
หลงคาดหวังตั้งเอา
หลงคาดหวังตั้งเอา
ใส่กันและกัน
ใส่กันและกัน
การจับผิดจับถูก
การจับผิดจับถูก
การบังคับควบคุม
การบังคับควบคุม
การผูกมัดด้วยหนี้บุญคุณ
การผูกมัดด้วยหนี้บุญคุณ
การทวงหนี้บุญคุณ
การทวงหนี้บุญคุณ
การลำเลิกบุญคุณทั้งหลาย
การลำเลิกบุญคุณทั้งหลาย
ที่เคยมีต่อกันและกัน
ที่เคยมีต่อกันและกัน
จนกลายเป็นความอึดอัดกดดัน
จนกลายเป็นความอึดอัดกดดัน
ความมืดมน
ความมืดมน
ความวกวนสารวน
ความวกวนสารวน
ความผิดหวัง
ความผิดหวัง
การทะเลาะเบาะแว้ง
การทะเลาะเบาะแว้ง
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ตลอดไปจนถึง
ตลอดไปจนถึง
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
ภายในครอบครัว
ภายในครอบครัว
หรือที่กระทำต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
ที่กระทำต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
และทุกๆกรณีกรรม
และทุกๆกรณีกรรม
ที่เคยส่งเสริมกันและกัน
ที่เคยส่งเสริมกันและกัน
ในการสนองอนุสัยส่วนตัว
ในการสนองอนุสัยส่วนตัว
หรือในการเบียดเบียน
หรือในการเบียดเบียน
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง
กรรมที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง
ในการแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
ในการแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
ความเป็นที่รัก
ความเป็นที่รัก
แย่งชิงทรัพย์สมบัติ
แย่งชิงทรัพย์สมบัติ
หรือมรดกตกทอดทั้งหลาย
หรือมรดกตกทอดทั้งหลาย
การลอบฆ่าลอบสังหาร
การลอบฆ่าลอบสังหาร
การวางยาพิษ
การวางยาพิษ
ในการโกหกหลอกลวง
ในการโกหกหลอกลวง
การทำร้ายทำลาย
การทำร้ายทำลาย
ต่อคนในครอบครัว
ต่อคนในครอบครัว
เพื่อเอาผลประโยชน์ใส่ตน
เพื่อเอาผลประโยชน์ใส่ตน
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
กรรมที่เคยล้างผลาญ
กรรมที่เคยล้างผลาญ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ของบุพการี
ของบุพการี
ของคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ของคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
หาเรื่องหาราว
หาเรื่องหาราว
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
ความทุกข์ยากลำบาก
ความทุกข์ยากลำบาก
แก่ครอบครัววงศ์ตระกูล
แก่ครอบครัววงศ์ตระกูล
หรือทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
คนในครอบครัว
คนในครอบครัว
ด้วยความพยาบาทอาฆาตแค้นทั้งหลาย
ด้วยความพยาบาทอาฆาตแค้นทั้งหลาย
ในทุกวิถีทาง
ในทุกวิถีทาง
ไม่ว่าจะกระทำ
ไม่ว่าจะกระทำ
ด้วยกายวาจาใจก็ตาม
ด้วยกายวาจาใจก็ตาม
แต่ด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม
แต่ด้วยเจตนาห
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อกันและกันมา
ที่มีต่อกันและกันมา
ที่เคยผิดต่อกันและกันมา
ที่เคยผิดต่อกันและกันมา
อกุศลกรรม
อกุศลกรรม
กุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล
กุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล
การหย่าร้าง
การหย่าร้าง
ความแตกแยก
ความแตกแยก
ความบาดหมาง
ความบาดหมาง
การล่วงล้ำก้ำเกิน
การล่วงล้ำก้ำเกิน
การข่มขืนขืนใจ
การข่มขืนขืนใจ
ทุกๆการสัมผัสสัมพันธ์
ทุกๆการสัมผัสสัมพันธ์
ไม่ว่าจะเหมาะควร
ไม่ว่าจะเหมาะควร
หรือไม่ก็ตามที
หรือไม่ก็ตามที
ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง
ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง
นิพพานต่อนิพพาน
นิพพานต่อนิพพาน
ไม่ได้หลุดพ้นไปด้วยกัน
ไม่ได้หลุดพ้นไปด้วยกัน
ที่มีต่อคนในครอบครัวตระกูล
ที่มีต่อคนในครอบครัวตระกูล
ต่อพ่อแม่บุพการีทั้งหลาย
ต่อพ่อแม่บุพการีทั้งหลาย
ต่อผู้มีคุณ
ต่อผู้มีคุณ
ต่อสามีภรรยาทั้งหลาย
ต่อสามีภรรยาทั้งหลาย
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
พี่น้องวงวาน
พี่น้องวงวาน
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย
ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ที่เคยสัมพันธ์กันมา
ที่เคยสัมพันธ์กันมา
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่คนในครอบครัวตระกูลทั้งหลาย
ที่คนในครอบครัววงศ์ตระกูลทั้งหลาย
ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ที่เคยทำกับข้าพเจ้าเอาไว้
ที่เคยทำกับข้าพเจ้าเอาไว้
หรือเคยกระทำร่วมกันมา
หรือเคยกระทำร่วมกันมา
กระทำต่อกันและกันมา
กระทำต่อกันและกันมา
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ที่เคยเกิดร่วมกัน
ที่เคยเกิดร่วมกัน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความรักความผูกพัน
ความรักความผูกพัน
ความห่วงหวงปรารถนาดี
ความห่วงหวงปรารถนาดี
ความโหยหาอาลัยอาวรณ์
ความโหยหาอาลัยอาวรณ์
ความหวงแหน
ความหวงแหน
เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย
เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การผูกใจเจ็บ
การผูกใจเจ็บ
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
หนี้บุญคุณ
หนี้บุญคุณ
หนี้ความแค้น
หนี้ความแค้น
ที่เคยมีต่อกันและกัน
ที่เคยมีต่อกันและกัน
หรืออารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
หรืออารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ที่ยังหลงเหลือ
ที่ยังหลงเหลือ
ต่อทุกๆครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อทุกๆครอบครัววงศ์ตระกูล
ที่เคยร่วมกันมา
ที่เคยร่วมกันมา
หรือหรือที่ยังมีต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใด
หรือที่ยัง ที่หนึ่งดวงจิตใด
ต่อสถานที่หนึ่งสถานที่ใด
ต่อสถานที่หนึ่งสถานที่ใด
ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ที่เคยมีมา
ที่เคยมีมา
และยังตกค้าง
และยังตกค้าง
จากทุกยุคทุกสมัย
จากทุกยุคทุกสมัย
ในทุกๆแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความห่วงห่วงยึดยื้อ
ความห่วงหวงยึดยื้อ
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ที่มีต่อหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ที่มีต่อหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
บ่วงแห่งกรรมทั้งหลาย
บ่วงแห่งกรรมทั้งหลาย
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในความมีความเป็น
ในความมีความเป็น
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ทิฏฐิทัศนะ
ทิฏฐิทัศนะ
คติอคติแห่งตน
คติอคติแห่งตน
ความยึดมั่นถือมั่น
ความยึดมั่นถือมั่น
ในแนวทาง
ในแนวทาง
ในความเชื่อ
ในความเชื่อ
ในคุณค่า
ในคุณค่า
ในค่านิยมอุดมคติ
ในค่านิยมอุดมคติ
ในวิถีวิธีการ
ในวิถีวิธีการ
อันวกวนสับสน
อันวกวนสับสน
ความมีตัวตนซ้อนธรรมทั้งหลาย
ความมีตัวตนซ้อนธรรมทั้งหลาย
ที่มีต่อสิ่งต่างๆอันนำพา
ที่มีต่อสิ่งต่างๆอันนำพา
ให้หลงยึดติด
ให้หลงยึดติด
หลงขัดแย้ง
หลงขัดแย้ง
ทั้งต่อตัวมันเอง
ทั้งต่อตัวมันเอง
และต่อสรรพสิ่ง
และต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ในสถานการณ์เดิมๆในสิ่งเดิมๆในรูปแบบแห่งการใช้กรรมเดิม
ในสถานการณ์เดิมๆในสิ่งเดิมๆในรูปแบบแห่งการใช้กรรมเดิม
ๆในความหวาดกลัวหวาดผวา
ๆในความหวาดกลัวหวาดผวา
ความคับแค้นใจ
ความคับแค้นใจ
ความคับแคบ
ความคับแคบ
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
ความมั่นใจ
ความมั่นใจ
หรือความลังเลใจทั้งหลาย
หรือความลังเลใจทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสาบาน
คำสาบาน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
การตกปากรับคำ
การตกปากรับคำ
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
ปฏิปทา
ปฏิปทา
และปณิธานทั้งหลาย
และปณิธานทั้งหลาย
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพัน
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพัน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้
ต่อบุคคลอื่น
ต่อบุคคลอื่น
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ที่ยังเป็นกรรมผูกมัดผูกพัน
ที่ยังเป็นกรรมผูกมัดผูกพัน
ยืดเยื้อยาวนาน
ยืดเยื้อยาวนาน
ให้ต้องมาวนเวียนชดใช้
ให้ต้องมาวนเวียนชดใช้
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่สามารถคลี่คลายสว่างไสว
ไม่สามารถคลี่คลายสว่างไสว
และโปรดสัตว์
และโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
อีกต่อไป
อีกต่อไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ที่ยังคงติดค้าง
ที่ยังคงติดค้าง
ต่อทุกๆภาคส่วน
ต่อทุกๆภาคส่วน
ในบ่วงแห่งทุกๆพันธพันธสัญญา
ในบ่วงแห่งพันธ พันธสัญญา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
ผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
และคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ขอชดเชยชดใช้
ชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยอธิวาสนาบารมี
และด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ให้มีส่วน
ให้มีส่วน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหิสิ
อโหส
อิโหสิ
อโหส
อิโหสิ
โส โสโส โอเค